สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูต้นสโหนกันนะครับ พอดีเห็นมันออกดอกเหลืองสวยแล้วนะครับ บริเวณนี้มี พันธุ์พืช ขึ้นเต็มไปหมดนะครับ มีหลากหลายเลย เดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นสโหนก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ มันออกดอกเยอะมาก นี่ครับ ดอกสีเหลืองสวย ดูดูลักษณะดอกของมันครับ มันมีฝักด้วยนะครับ มีฝักของมัน ดูฝักของมันครับ ฝักของมัน ดอกมันกินได้ด้วยนะครับ อันนี้ อันนี้ ก้านแดง ต้นสโหนมันมีหลายชนิดนะครับ ดูครับลักษณะดอกลักษณะใบของมัน อันนี้ต้น เขาถูกมันถูกตัดไปแล้วด้วยนะครับ มันแตกยอดออกมา ออกออกดอกเยอะมากครับ สีเหลืองสวยนะครับ ดูลำต้นของมัน อันนี้มันมันต้นใหญ่นะครับแต่แต่มันถูกตัดไป โอเคครับวันนี้เท่านี้ก่อนนะครับ กับการมาชมต้นสโหนกันนะครับ